กราบสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมนะ มอสพิจิตรนะครับนี้เรามาอยู่กันใน พระ เครื่องนะครับ นะหลักร้อยนะครับถึง หนึ่งพัน ต้นๆนะครับพี่นะมาองค์แรกนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับผม นะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวครับมันๆนะ สวยๆครับ องค์นี้นะครับพาราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ องค์แรกนะครับพี่นะ องค์ต่อมานะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมครับพี่ นะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับด้วยความสามารถผมนะพี่นะ ดูเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพาราอยู่ที่ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยพี่นะครับ ต่อมาครับ สมเด็จนะครับ เนื้อมันๆนะครับ นะ เนื้อมันๆสวยๆครับ นี่ นะครับ พารานะครับอยู่ที่เอาแปดศูนย์ศูนย์ครับ นะแปดศูนย์ศูนย์นะครับ ต่อมาครับพี่ หลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยมเอครับพิมพ์สวยนะครับคมชัดจมูกโด่งพี่อ้วนล่ำ นะครับเนื้อเก่าๆนะ เนื้อเหลืองอมเขียวครับ นะตัดช่อสวยงามครับกลมสวยตะไบสวยพี่ เนื้อแห้งครับ นะองค์นี้พาราหนึ่งพันสองร้อยนะครับ นะหนึ่งพันสองร้อยนะครับผม นะ ต่อมาครับ นะสมเด็จครับเนื้อมันพี่ นะเสียดายนะครับไม่ได้เอากล้องมานะ ใครสนใจองค์ไหนนะครับพี่นะ สอบถามทางบ้านเขียวได้เลยนะครับสอบถามทางบ้านเขียวได้เลยนะครับทางด้าน อ่าด้านล่างนะครับที่ ใส่ข้อความไปให้นะครับนะสมเด็จองค์นี้นะครับพาราอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ เนื้อสวยพี่นะครับสามารถทักมาขอชมรูปได้นะครับ ต่อมาครับ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์หลวงพ่อเดิมสามขวัญนะครับพิมพ์เล็กนะครับพี่ นะ พาราอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับเป็นงอแท้นะครับ พร้อมเลี่ยมนะ พารา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับหลวงพ่อเดิมสามขวัญพิมพ์เล็กนะครับ